ปาฏิหาริย์ก่อนคริสต์มาสเกิดขึ้นใกล้ปากแม่น้ำชาลัมนา ประเทศแอฟริกาใต้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด มาจอรี คอร์ตนีย์ ลาติเมอร์ ภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑ์อีสต์ลอนดอน กำลังตรวจท่าเรือตามปกติ เธอกำลังตรวจสอบว่าชาวประมงท้องถิ่นจับได้ปลาที่ไม่ปกติหรือไม่ ทันใดนั้นเธอสังเกตเห็นครีบแปลกๆ ยื่นออกมาจากกองปลาที่ไม่ต้องการ ด้วยความสนใจ เธอทำความสะอาดเมือกออก แล้วเจอเข้ากับการค้นพบที่น่าเหลือเชื่อ นั่นคือปลาสีฟ้าอ่อนที่มีจุดสีเงิน เกล็ดหนา และครีบสี่ครีบที่ดูคล้ายแขนขา และปลาตัวนี้ก็ใหญ่มากด้วย โดยมีความยาว หนึ่งจุดห้า เมตร หนักประมาณ ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ที่จริงแล้ว มาจอรีเชี่ยวชาญด้านนก แต่เธอหลงใหลในโลกธรรมชาติมาโดยตลอด รวมถึงมหาสมุทรด้วย เธอไม่รู้ว่าปลานี้คือปลาอะไร แต่เธอรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษ ดังนั้นเธอจึงนำปลาขึ้นแท็กซี่ และนำไปที่พิพิธภัณฑ์ของเธอ จากนั้นเธอก็ดูหนังสืออ้างอิงมากมาย แต่ไม่ว่ามาจอรีจะพยายามมากเพียงใด เธอก็ไม่สามารถระบุชนิดของมันได้ เธอตัดสินใจนำมันไปแสดงให้ประธานกรรมการพิพิธภัณฑ์ดู แต่เขากลับมองว่ามันคือปลาคอสหินธรรมดา มาจอรีไม่ฟังเขา สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ทำให้เธอหลงใหลมาก จนต้องศึกษาหาความรู้ต่อไป และถึงกับพยายามเก็บรักษามันไว้ด้วยการสตัฟฟ์ แม้ว่าจะไม่สามารถเก็บอวัยวะของมันไว้ได้ก็ตาม ด้วยความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะหาคำตอบ เธอได้ติดต่อ เจ แอล บี Smith ผู้เชี่ยวชาญด้านปลา แต่น่าเสียดายที่เขาไม่อยู่ตอนนั้น เมื่อสมิธได้เห็นภาพวาดในที่สุด เขาก็รู้สึกสนใจขึ้นมา ในเดือนมกราคม เขาเขียนจดหมายตอบกลับถึงมาจอรี โดยบอกว่าปลาตัวนี้ทำให้เขานอนไม่หลับหลายคืน เขาอยากเห็นมันด้วยตาของตัวเองเหลือเกิน วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ เมื่อเขามาถึงพิพิธภัณฑ์และได้เห็นปลาตัวนั้น เขาก็ต้องตกตะลึง ทันใดนั้นเขาก็นึกได้ว่าตัวเองกำลังมองดูปลาซีลาแคนท์ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่เชื่อกันว่าสูญพันธุ์ไปแล้วเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน นี่ทำให้มันเป็นสายพันธุ์ลาซารัส ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว กลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง หลังจากหายไปนานจากบันทึกเกี่ยวกับฟอสซิล มันเหมือนกับการได้เห็นฟอสซิลกลับมามีชีวิต นักวิทยาศาสตร์คิดว่าสิ่งมีชีวิตนี้หายไปพร้อมกับไดโนเสาร์ ด้วยความภาคเพียรของมาจอรีทำให้นี่เป็นหนึ่งในการค้นพบทางชีววิทยาที่น่าทึ่งที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ ปลาสกุลลาติมาเรียทั้งหมดได้รับการตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติแก่เธอ ปรากฏว่าปลาว่ายน้ำอยู่ในทะเลลึก โดยไม่ได้รับผลกระทบจากการชนของดาวเคราะห์น้อยเป็นเวลาหลายล้านปี ปัจจุบันมีปลาซีลาแคนท์อย่างน้อยสองสายพันธุ์ที่รู้กันว่ายังมีอยู่ ซึ่งทั้งสองสายพันธุ์มาจากสายพันธุ์โบราณที่อยู่รอดมาได้ พวกมันส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรอินเดีย และมีบางส่วนอยู่บริเวณอินโดนีเซีย ปลาซีลาแคนมีรูปร่างหน้าตาและพฤติกรรมที่แตกต่างจากปลาชนิดอื่นมาก ครีบอันน่าขนลุกของพวกมันเคลื่อนไหวคล้ายกับการเคลื่อนไหวของแขนและขาของมนุษย์ พวกมันยังมีข้อต่อพิเศษในกะโหลกศีรษะที่ช่วยให้พวกมันยกศีรษะขึ้นได้ขณะกินอาหาร นั่นเป็นเพราะพวกมันเป็นญาติกับเตตราพอด สัตว์กลุ่มแรกที่ก้าวขึ้นจากน้ำสู่การอาศัยบนแผ่นดิน ไมเคิล สมิธ เป็นนักธรรมชาติวิทยาชาวอังกฤษ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เขาได้สำรวจเทือกเขาวอนดีวอยอันห่างไกลในปาปัวตะวันตก ประเทศอินโดนีเซีย เขาไปที่นั่นเพื่อค้นหาดอกไม้หายากที่สวยงาม ที่เรียกว่าโรโดเดนดรอน แต่เขาบังเอิญถ่ายภาพสิ่งมีชีวิตที่ดูแปลกตาได้ สมิธเกิดความอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับสัตว์ชนิดนี้มาก เขาจึงกลับไปสำรวจอีกครั้ง คราวนี้มาพร้อมกับไกด์ท้องถิ่น เขาใช้เวลา สิบ วันอันแสนยากลำบากในการค้นหาบนภูเขาสูง ภูมิประเทศนั้นขรุขระ มีฝนตกตลอดเวลา พื้นลื่น แล้วก็มีปลิงไต่ลงไปในรองเท้าบูท เมื่อพวกเขาเหนื่อยล้าและใกล้จะยอมแพ้ ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น ในที่สุดทีมงานก็พบและถ่ายภาพสัตว์ตัวนั้นได้ สิ่งที่น่ารักตัวนี้คือ จิงโจ้ต้นไม้วอนดีวอย ซึ่งเชื่อกันว่าสูญพันธุ์ไปนานถึง เก้าสิบ ปี การพบครั้งแรกคือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เป็นเรื่องน่าเศร้าที่นักชีววิทยาพบมันขณะศึกษาพื้นที่ และนี่เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่เราได้เห็นสัตว์ชนิดนี้ แต่ปรากฏว่ามันไม่ได้สูญพันธุ์ไปเลย มันเป็นสัตว์ที่หายากและชอบซ่อนตัว สัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องชนิดนี้อาศัยอยู่ในป่าเล็กๆที่โดดเดี่ยว สูงชัน และมีหมอกปกคลุม มีคนน้อยมากที่ไปที่นั่น ทั้งหมดนี้เป็นเพราะเหตุผลที่เราได้กล่าวไป ภูมิประเทศที่ขรุขระ ดงไผ่หนาทึบ ขาดแคลนน้ำ ซึ่งแม้แต่นายพรานในท้องถิ่นก็ไม่เคยเห็นมาก่อน พวกมันน่ารักมาก ด้วยใบหน้าที่กลม ขนสีแดง และรูปร่างที่ดูเหมือนลิงผสมหมี มันเป็นจิงโจ้พันธุ์แปลกที่กระโดดบนต้นไม้ ไม่ใช่บนพื้น เมื่อไมเคิล สมิธค้นพบมันอีกครั้ง เขาได้ติดต่อผู้เชี่ยวชาญทันที รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านจิงโจ้ต้นไม้ด้วย และพวกเขาก็ยืนยันว่าใช่มันจริงๆ การจับสัตว์เหล่านี้ในป่ายังคงเป็นเรื่องยาก พวกมันยังคงเป็นปริศนาทางวิทยาศาสตร์ และนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะปกป้องสายพันธุ์นี้เอาไว้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นักวิจัยจากสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่ากำลังเดินในตลาดขายเนื้อในเมืองท่าแขกประเทศลาว ทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นหนูแปลกๆจำนวนมาก ใช่ มันอาจจะดูเหมือนสัตว์ที่พบเห็นได้ทั่วไปในตลาด แต่หนูพวกนั้นน่ะไม่ใช่หนูธรรมดา ในตอนแรกพวกเขาคิดว่ามันเป็นสายพันธุ์ใหม่ พวกเขาเรียกสัตว์ฟันแทะชนิดใหม่นี้ว่าหนูหินลาว สัตว์ชนิดนี้แตกต่างจากสัตว์ฟันแทะชนิดอื่นมาก จนนักชีววิทยาต้องการจัดให้มันอยู่ในวงของมันเอง แต่ในปี สองพันหก แมรี่ ดอสัน และทีมของเธอได้ท้าทายความคิดนี้ พวกเขาบอกว่าหนูหินลาวอาจเป็นส่วนหนึ่งของสัตว์ฟันแทะโบราณ ซึ่งเชื่อกันว่าสูญพันธุ์ไป สิบเอ็ด ล้านปีแล้ว ในปีเดียวกันนั้นในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็จับภาพและบันทึกตัวอย่างที่มีชีวิตได้ แล้วรู้อะไรไหม พวกมันเป็นหนูโบราณจริงๆ พวกมันไม่ได้สูญพันธุ์ พวกมันแค่ต้องการหลบเลี่ยงความสนใจ และตัดสินใจใช้ชีวิตในภูมิประเทศแบบหินปูนของลาว และพื้นที่เล็กๆในเวียดนาม ปรากฏว่าชาวบ้านคุ้นเคยกับหนูชนิดนี้ โดยจับมันมาเป็นอาหารเป็นประจำ ใช่แล้ว นั่นคงเป็นเหตุผลที่แท้จริงที่พวกมันใช้ชีวิตแบบหลบซ่อน ตอนนี้พวกมันเป็นที่สนใจอย่างมากสำหรับนักวิทยาศาสตร์ และกำลังถูกศึกษาอย่างละเอียด ในปี สองพันสิบเก้า นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งได้ร่วมเดินทางสำรวจบนเกาะเฟอร์นันดีนาในหมู่เกาะกาลาปากอส ระหว่างการเดินทาง ทีมวิจัยเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาด เช่นรอยเท้า มูลสัตว์ และรอยเล็บบนต้นไม้ การติดตามพวกมันทำให้พวกเขาค้นพบตัวต้นเหตุทันที มันคือเต่าลึกลับที่อาศัยอยู่บนที่สูงบนเกาะภูเขาไฟ มันคือเต่าเพศเมียที่อยู่โดดเดี่ยว พวกเขาตั้งชื่อเล่นให้มันว่าเฟอร์นันดา นั่นเป็นเพราะพวกเขารู้จักมันในฐานะเต่ายักษ์เฟอร์นันดีนา ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่เชื่อกันว่าสูญพันธุ์ไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสิบสอง ปี ครั้งสุดท้ายที่เราเคยเห็นเต่าสายพันธุ์นี้คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหก ในตอนที่นักวิทยาศาสตร์พบเต่าตัวผู้และส่งไปยังสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งแคลิฟอร์เนีย พวกเขาคิดว่าการปะทุของภูเขาไฟและการล่าอย่างกว้างขวางทำให้เต่าสายพันธุ์นี้หายไปอย่างสิ้นเชิง นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก มันทำให้ความหวังเกี่ยวกับการอยู่รอดของเต่ายักษ์เฟอร์นันดีนา เจ้าหน้าที่อุทยานกล่าวว่าพวกเขาเห็นสัญญาณของเต่าอย่างน้อยอีกสองตัว ดังนั้นพวกเขาอาจจะพบพวกมันในเร็วๆนี้ องค์กรอนุรักษ์กาลาปากอสได้เริ่มระดมทุนเพื่อสนับสนุนการสำรวจเพิ่มเติม ในเดือนกรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด ลุยส์ เอนริเก มิงเกส กำลังเดินป่าอยู่ที่ลาปาลมา เกาะเล็กๆในหมู่เกาะคานารี เขาเป็นนักวิจัยที่สถาบันนิเวศวิทยาและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ขณะที่เขากำลังเดินผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะ เขาสังเกตเห็นกิ้งก่าที่ดูน่าสนใจตัวหนึ่ง กิ้งก่าตัวนี้ยาวเกือบ สิบสอง นิ้ว เขาเห็นมันใกล้ทางเดินป่าประมาณ สี่สิบห้า เมตรเหนือระดับน้ำทะเล มิงเกสถ่ายรูปกิ้งก่าตัวนี้และโชว์ให้เพื่อนนักวิจัยของเขาดู หลังจากเห็นภาพแล้ว พวกเขาก็รู้ว่ามันคือกิ้งก่ายักษ์ลาปาลมาซึ่งสูญหายไปนาน เชื่อว่าสายพันธุ์นี้สูญพันธุ์ไปหลายศตวรรษแล้ว พวกเขาคิดว่ามันหายไปภายใน ห้าร้อย ปีที่ผ่านมา เพราะถูกล่าโดยแมว และการทำลายถิ่นที่อยู่อาศัย น่าเสียดายที่แม้ตอนแรกพวกเขาจะตื่นเต้นกันมาก แต่ในครั้งต่อมาทุกอย่างกลับไม่เป็นไปด้วยดี พวกเขาได้ออกสำรวจต่อในเดือนตุลาคมปี สองพันเจ็ด และสำรวจต่ออีกหลายครั้ง แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่พบกิ้งก่าตัวนี้อีกเลย กิ้งก่าตัวนี้น่าจะอาศัยอยู่ในที่สูงและแห้งแล้งมากบนเกาะ นักวิจัยหวังว่าจะได้ค้นพบกิ้งก่าอย่างน้อยสักตัวในอนาคต และช่วยให้พวกมันกลับมามีชีวิตรอดได้อีกครั้ง
ในทะเลมีปลาอยู่มากมาย ปลาบางตัวเหมือนนีโม่หรือดอลลี่จริงๆเลย แล้วก็มีปลาผีเสื้อและปลาหางนกยูงสุดแฟนซี ซึ่งจริงๆแล้วมันสวยมาก แล้วก็มี อ่า นี่มันปลาอะไรเนี่ย ผมไม่ได้จะจ่ายค่าดำน้ำแพงๆมาดูปลาตัวนี้แน่นอน ปลาตกเบ็ดได้ชื่ออย่างไม่เป็นทางการว่าสัตว์ที่น่าเกลียดที่สุดในโลก แต่ผมไม่กล้าบอกเรื่องนี้ให้มันรู้หรอกนะ มีปลาตกเบ็ดมากกว่า สองร้อย สายพันธุ์ที่กำลังว่ายน้ำอยู่ที่ไหนสักแห่ง ในส่วนลึกอันมืดมนของมหาสมุทรแอตแลนติกและแอนตาร์กติก ซึ่งอยู่ลึกลงไปได้ถึง หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ปลาชอบสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกัน แบบน้ำตื้นเขตร้อน ปลาตกเบ็ดมีรูปร่างและขนาดแตกต่างกันไป ตั้งแต่ปลาปีศาจดำไปจนถึงปลากบ ปลามังฟิช ปลาฟุตบอล ปลาห่าน ปลาค้างคาว และคางคกทะเล ตัวที่ใหญ่มากๆสามารถยาวได้ถึงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่ส่วนใหญ่มีความยาวน้อยกว่า หนึ่ง ฟุต เนื่องจากมันไม่ได้มีอาหารให้เลือกมากนัก มันจึงต้องคิดกลยุทธ์การล่าที่ไม่เหมือนใครขึ้นมา พวกมันไม่เสียพลังงานชีวิตอันมีค่าไปกับการว่ายน้ำล่าเหยื่อ แต่มันใช้กระดูกสันหลังส่วนต้นที่อยู่เหนือปากแบบคันเบ็ด มันถึงได้ชื่อนี้มา และมีถุงแบคทีเรียเรืองแสงที่จะเรืองแสงได้ในความมืดที่ปลายแท่งนั้น แสงจะล่อเหยื่อ ปลาตกเบ็ดแค่ต้องรอ แล้ว enjoy กับอาหารกลางวันที่ส่งตรงถึงปากของมัน ร่างกายของพวกมันยืดหยุ่นได้และมีขนาดใหญ่ มันจึงกลืนเหยื่อที่ใหญ่กว่าสองเท่าได้ ปลาตกเบ็ดน้ำลึกกินทุกอย่างที่มันหาได้ ชนิดที่อาศัยอยู่ในน้ำตื้นก็ไม่เรื่องมากเช่นกัน และสามารถกินอะไรก็ได้ ตั้งแต่กุ้งไปจนถึงหอย และปลาตัวเล็กๆ ปลาตกเบ็ดตัวเมียเท่านั้นที่มีคันเบ็ดเท่ๆพวกนี้ไว้ล่อเหยื่อ แล้วตัวผู้ล่ะ การหาเนื้อคู่ใต้ท้องทะเลไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะใต้ท้องทะเลลึกนั้นไม่มีแสงเลย และยังมีอุณหภูมิที่เย็นจัดและระดับออกซิเจนต่ำอีกด้วย ปลาตกเบ็ดไปออกเดทบ่อยๆในสภาพแบบนั้นไม่ได้ มันจึงจับคู่กันตลอดชีวิต แต่ก่อนที่คุณจะปลื้มใจกับเรื่องนี้ ผมต้องบอกว่าพวกมันทำในลักษณะที่ค่อนข้างพิเศษ ปลาตกเบ็ดตัวผู้มีขนาดเล็กกว่าตัวเมียมาก ความแตกต่างนี้น่าทึ่งมาก จนเมื่อนักวิจัยเริ่มสนใจชีวิตคู่ของพวกมัน พวกเขาคิดว่าจริงๆแล้วพวกตัวผู้เป็นลูกหลานที่มาอยู่ใกล้ๆแม่ของมัน ปลาตกเบ็ดตัวผู้บางชนิดมีตัวรับที่จะแจ้งเตือนว่ามีตัวเมียอยู่ใกล้ๆ หลังจากพวกมันผสมพันธุ์กัน ตัวผู้จะกัดตัวเมียและเกาะติดกับหัว ท้อง ใกล้หางของตัวเมีย และบริเวณอื่นๆที่มันเข้าถึงได้ แม้พวกมันจะอยู่ด้วยกันไปตลอด แต่ปลาตัวเมียจะได้รับเซลล์ ดี เอ็น เอ และอวัยวะสืบพันธุ์ของตัวผู้ แต่มันจะสูญเสียเซลล์ตอบสนองทางภูมิคุ้มกันไป ตัวผู้จะได้ที่อยู่อาศัยและอาหารฟรีๆ ถ้าคิดเป็นราคาบ้านในปัจจุบัน นี่ก็คือดีลในฝันเลย แต่บ้านนั้นจะใช้ร่วมกับผู้ชายอื่นอีกแปดคน และพวกเขาจะไม่ย้ายออกไปถ้าพวกเขาชอบที่นั่น คุณไม่น่าจะได้เจอปลาน้ำลึกชนิดนี้ง่ายๆ แต่ถ้าคุณเจอปลาตกเบ็ดในวิดีโอเกมที่คุณชอบเล่น คุณจะว่ายน้ำชนะมันได้ง่ายๆ และทำให้มันใจดีกับคุณมากขึ้นด้วยการยิงยาสลบ เมื่อคุณผูกมิตรกับมัน ปลาตกเบ็ดจะเป็นหูเป็นตาให้คุณ และช่วยให้คุณค้นพบพื้นที่ใหม่ด้วยแท่งเรืองแสงของมัน กลับมาสู่โลกความจริง ในเขตน้ำลึกที่ส่องแสงลงไปไม่ถึง ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดถึงหนึ่งพันห้าร้อย เมตร ปลาตกเบ็ดไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเดียวที่คุณไม่อยากจะเจอ ปลาหลายชนิดที่นั่นดูเหมือนจะมาจากนิยายวิทยาศาสตร์หรือหนังสยองขวัญสุดๆ แต่นั่นเป็นเพราะพวกมันต้องปรับตัวเข้ากับโลกอันมืดมิดและลึกลับ ผมอยากให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจกับสิ่งมีชีวิตที่คุณกำลังจะได้เจอ โดยเริ่มจากปลาแฟงทูธ พวกมันใช้เวลาส่วนใหญ่ในน้ำลึก แต่ในเวลากลางคืน พวกมันจะมาอยู่ใกล้ผิวน้ำเพื่อหาอาหาร พวกมันมีความกระตือรือร้นมากกว่าสัตว์ทะเลลึกส่วนใหญ่ พวกมันไม่รอให้อาหารมาหา แต่มันจะไล่ล่าและเอามากินด้วยเขี้ยวยาวที่หิวโหย พวกมันไม่มีหลอดไฟเหมือนปลาตกเบ็ด พวกมันจึงพัฒนาประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นที่ยอดเยี่ยม และใช้ประโยชน์จากแสงที่มีอยู่น้อยนิดให้มากที่สุดในการล่าเหยื่อ บางครั้งแค่เงาของเหยื่อที่ผ่านไปมาก็เพียงพอแล้วสำหรับการลงมือ และถึงพวกมันจะดูไม่น่ารักเอาซะเลย แต่มันก็ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เลยถ้าคุณบังเอิญได้เจอพวกมัน ปลาเขี้ยวก้างมีชื่อที่ออกจะฟังดูหลอนๆ แต่จริงๆแล้วมันเป็นปลาที่อยู่ใต้ทะเลลึกอีกชนิดหนึ่งที่มีนิสัยชอบล่าเหยื่ออย่างลึกลับ มันมีโฟโตฟอร์ที่ผลิตแสงพิเศษใต้ดวงตา พวกมันปล่อยแสงสีเขียวและสีแดงออกมาเหมือนสัญญาณให้หยุด นี่คือเทคนิคในการล่าของมัน ต่างจากปลาชนิดอื่น พวกมันแทบไม่เคยออกจากโซนสนธยาและโซนที่มืดที่สุดใต้ทะเลเลย กรามล่างของมันมีขนาดหนึ่งในสี่ของความยาวทั้งลำตัว และไฟนั้นช่วยให้มันอ้าอยู่ตลอดเวลา โดยหวังว่าจะมีเหยื่อหลงกลเข้ามา มันดูเหมือนนักล่าที่ดุร้าย แต่ส่วนใหญ่ชอบกินแพลงก์ตอนสัตว์เป็นบางครั้ง เช่นกุ้ง เคย และปลา ผมว่าคุณคงไม่คิดว่าจะได้เจอลูกผสมระหว่างปลาไหลกับนก แต่มันอยู่นี่แล้ว ปลาไหลสไนป์มีจะงอยปากเหมือนนกมาก โดยมีปลายโค้ง และจะงอยปากมีฟันตะขอซี่เล็กๆ ที่มันใช้จับหนวดกุ้งแสนอร่อย และตัวมันเรียวยาวได้ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร และมีน้ำหนักแค่ไม่กี่กรัม นักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ข้อมูลทั้งหมดของปลาชนิดนี้ เพราะการศึกษาในถิ่นที่อยู่ตามธรรมชาติของพวกมันค่อนข้างยาก แต่ดูเหมือนพวกมันจะออกลูกเพียงครั้งเดียวตลอดชีวิต แล้วก็ตายไป ปลาหมึกแก้วชอบใช้ชีวิตสบายๆและไหลไปตามกระแสจริงๆ ร่างกายของมันเต็มไปด้วยสารละลายซึ่งเบากว่าน้ำ ดังนั้นพวกมันจึงไม่ต้องใช้ความพยายามในการเคลื่อนที่ไปในทะเลลึก เพื่อหาอาหารและหาคู่ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ตัวโปร่งใส มันจึงกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อม และไม่มีเงาในขณะเคลื่อนที่ เป็นกลยุทธ์ในการเอาชีวิตรอดที่ยอดเยี่ยม ถ้าเจออันตราย มันสามารถกลายร่างเป็นก้อนกลมๆที่ซ่อนหัวและหนวดเข้าไปในร่างกายได้ มันยังสามารถปล่อยหมึกเข้าไปในร่างกาย และเปลี่ยนจากความโปร่งใสเป็นสีดำได้ หมึกของมันยังป้องกันปลาวาฬและนกทะเลที่หิวโหยได้ด้วย มันยังมีกลยุทธ์ที่ใช้ไล่นักล่าอีกอย่างหนึ่ง คือการใช้อวัยวะที่เปล่งแสงรอบดวงตาของพวกมัน ผมเริ่มหิวแล้วล่ะ กินปลิงทะเลตัวนี้ดีไหมโอ้ย มันขยับแล้ว ผมว่ามันไม่น่าอยู่ในสลัดเลยนะ สัตว์ที่มีร่างกายอ่อนนุ่มเหล่านี้อยู่ในทุกส่วนของมหาสมุทร ตั้งแต่น้ำตื้นไปจนถึงใต้ทะเลลึก ส่วนใหญ่พวกมันจะค่อยๆเคลื่อนที่ไปรอบๆด้วยเท้าเล็กๆของมัน แต่บางตัวก็เคลื่อนที่ด้วยการเกร็งตัว ปลิงทะเลขับอวัยวะภายในออกมาได้ถ้ามีภัย อวัยวะที่เหนียวเหนอะหนะจะหันเหความสนใจของผู้ล่า และเจ้าปลิงทะเลก็จะเคลื่อนที่ต่อไป และทำให้อวัยวะพวกนั้นเติบโตขึ้นมาอีกครั้ง อะไรส่องประกายวิบวับอยู่ไกลๆนั่น ดูเหมือนมีคนทำอัญมณีตกลงไปในน้ำ มันคือซีแซฟไฟร์หรือที่เรียกกันว่าสัตว์ที่สวยที่สุดที่คุณไม่เคยเห็น โคพีพอดตัวผู้บางตัวสามารถเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเข้มเป็นสีม่วง สีแดง หรือสีทองได้ และวินาทีต่อมามันก็หายไป และมันก็กลับมาเปล่งประกายสดใสอีกครั้ง ความลับของเวทมนต์นี้คือร่างกายของพวกมันโปร่งใส และสะท้อนแสงที่แตกต่างกันในบางมุม ดูเหมือนนี่จะเป็นวิธีการสื่อสารระหว่างกันและดึงดูดตัวเมีย ซีเซฟายตัวเมียไม่มีคุณสมบัติพิเศษนี้ แต่มันมีตาที่ใหญ่กว่าตัวผู้ และอาจจะมองเห็นได้จากระยะไกล ตัวผู้จะเที่ยวไปอย่างอิสระ ส่วนสาวๆจะอยู่ในกระป๋องคริสตัล ซึ่งเป็นเยลลี่รูปทรงถังแปลกๆที่เรียกว่าแซป